ไหนๆเราก็เกิดมาเป็นคนไทยนับถือพระพุทธศาสนา อย่าให้คำสอนของพระพุทธเจ้า เป็นหมันไป ให้เราได้ใช้หลักคำสอนนั้นให้เป็นประโยชน์ในชีวิตประจำวันของเรา ต้องใช้ให้ได้ประโยชน์ พอจะอวดกับใครๆได้ว่าฉันเป็นชาวพุทธ ที่ได้รับประโยชน์จากพระพุทธศาสนา เอามาแก้ไขปัญหาชีวิตของเราได้ ในการที่จะดับสิ่งชั่วร้าย ที่มีอยู่ในตัวของเรานั้น ในชั้นต้นก็ควรจะได้พิจารณาตัวเอง ว่าเรานี่มีอะไรมันหนักๆอยู่ในตัวเราบ้าง เรื่องที่มันหนัก ในเรื่องอะไรบ้าง เช่นมีความโกรธหนักๆอยู่ในใจเราเรียกว่าเป็นเจ้าเรือน ภาษาพระเรียกว่ามีความ